ถัดไปเราจะมาดูนะครับว่าผ่าตัดปอดเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละข้อเลยครับอย่างที่เรารู้กันเนี่ยอันนี้ผมจะให้ตัวโชว์เลยว่าอันนี้คือหน้าตาเหมือนของคนจริงๆนะครับปอดเราหน้าตาอย่างนี้เลยทีนี้อันนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนี่คือกระดูกซี่โครงที่มันเกิดขึ้นนะครับข้างหลังกระดูกซี่โครงของร่างกายเราเองเนี่ยก็จะมีปอดพอเราถอดออกไปปุ๊บเนี่ยนะครับตัวกระดูกซี่โครงเนี่ยเราจะพบเลยว่าปอดเนี่ยจะมีทั้งหมดสองข้างนะครับมีข้างขวากับข้างซ้ายโดยข้างขวาเนี่ยออกประกอบเลยว่ามีทั้งหมดสามกลีบนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับส่วนข้างซ้ายเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองกลีบนะครับกลีบบนกับกลีบล่างขึ้นมาเองฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเวลาเราทำการผ่าตัดปอดทั่วไปนะครับสมมติตัวอย่างคนไข้ที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยวิธีการรักษาหลักในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้องทำการตัดกลีบปอดยกตัวอย่างสมมติว่ามีข้างขวาเนี่ยมีสามกลีบเราสามารถ ตัดนะครับดึงออกไปเลยได้หนึ่งกลีบปอดนะครับเนาะอันนี้ก็จะดึงออกไปได้ดื้อๆเลยหนึ่งกลีบฉะนั้นผู้ป่วยก็จะเหลือห้ากลีบปอดนะครับทำการผ่าตัดกันไปนะครับ โดยช่องตรงกลางที่เราเห็นระหว่างปอดทั้งสองข้างก็จะเป็นหัวใจนะครับแล้วก็มีเส้นเลือดแดงใหญ่ที่วิ่งไปฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าผ่าตัดปอดเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นการผ่าตัดใหญ่เลยทีเดียวนะครับถัดไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าวิธีการผ่าตัดนะครับก็จะมีทั้งหมดสองวิธีนะครับมีผ่าตัดเปิดกับผ่าตัดส่องกล้องนะครับถ้าเป็นการผ่าตัดแบบเปิดเนี่ยวิธีการผ่าตัดก็คือเราก็จะเปิดช่องสร้างซี่โครงนะครับเนาะอย่างที่เราเราเห็นเนี่ย เป็นช่องซี่โครงอยู่นะครับเนาะช่องซี่โครงเนี่ยจะอยู่ด้านข้างฉะนั้นเราก็จะทำการเปิดทางด้านช่องซี่โครงเนี่ยแล้วก็ทำการถ่างออกเพื่อเข้าไปถึงบริเวณปอดในการทำผ่าตัดแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นผ่าตัดส่องกล้องเราก็จะผ่านทางช่องซี่โครงด้านข้างๆแล้วล้วงเข้าไปถึงบริเวณนี้ทำการผ่าตัดและเอาตัวเนื้อปอดออกมานะครับทีนี้เนี่ยผู้ป่วยที่จะได้รับการผ่าตัดก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะถ้าผ่าตัดปอดไปเนี่ยเราจะหายใจได้ไหมนะครับต้องบอกเลยว่าปกติแล้วเนี่ยวิธีการผ่าตัดปอดเนี่ยร่างกายเราเนี่ยสร้างมาอย่างดีมากๆเลยนะครับในคนทั่วไปเนี่ยเราสามารถตัดปอดทั้งข้างหนึ่งออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยมีถุงลมเนี่ยมากกว่าพันล้านเซลล์เลยนะครับฉะนั้นการที่เราตัดกลีบปอดไปหนึ่งกลีบเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับในคนไข้ทั่วไปนะครับอย่างไรก็ตามในกลุ่มคนไข้เนี่ยที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นเป็นถุงลมโป่งพองนะครับหรือมีโรคโรคหัวใจร่วมด้วยเนี่ยอันนี้จะต้องมาประเมินกันเป็นรายๆไปว่าผู้ป่วยเนี่ยจะมีปอดเนี่ยนะครับเพียงพอที่จะสามารถผ่าตัดได้หรือไม่แต่ว่าในคนทั่วไปที่ไม่มีโรคประจำตัวนะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวแค่เบาหวานความดันที่ไม่เกี่ยวกับโรคปอดและไม่เคยเป็นโรคปอดมาก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าส่วนมากความจุของปอดเนี่ยมักจะเพียงพอต่อการผ่าตัดทุกรายอยู่แล้วครับและการผ่าตัดของปอดไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราตัดไปปุ๊บเนี่ยปอดไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับแต่ว่าตัวปอดจะมีหน้าที่ทดแทนกันอยู่แล้วฉะนั้นผู้ป่วยเนี่ยสามารถหายใจได้ตามปกติเลยและสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับอีกอันหนึ่งที่ผู้ป่วยนะครับชอบถามกันว่าผ่าตัดปอดเนี่ยสามารถฟื้นฟูกันได้ไหมต้องบอกเลยว่าปกติแล้วอย่างที่พูดไปเนี่ยเวลาเราตัดไปปุ๊บเนี่ยมัน ตัดแล้วตัดเลยนะครับมันไม่สามารถจะงอกขึ้นมาใหม่ได้แต่อย่างไรก็ตามร่างกายก็จะมีการปรับสภาพนะครับตัวร่างกายเองอย่างเช่นเรายกตัวอย่างเราตัดขวาออกไปปุ๊บเนี่ยข้างล่างก็จะโตขึ้นมาจะพองขึ้นเพื่อปรับสมดุลให้ปอดมันเต็มกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวปอดจะขึ้นมาใหม่ไหมต้องบอกเลยว่าคงไม่นะครับอีกอันหนึ่งที่มีข้อสงสัยสำหรับผู้ป่วยนะครับที่จะผ่าตัดปอดนะครับที่เจอได้บ่อยนะครับข้อที่หนึ่งก็คือก่อนผ่าตัดเนี่ยกินอะไรได้หรือไม่นะครับหรือว่าทานอาหารอะไรอย่างไรต้องบอกเลยว่าผู้ป่วยที่จะเข้ารับการผ่าตัดนะครับสามารถกินอาหารได้ทุกอย่างได้ตามปกติเลยนะครับเพียงแต่ต้องระมัดระวังในกลุ่มคนไข้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือดแค่นั้นเองนะครับเมื่อใดก็ตามที่ผู้ป่วยมียาลิ่มเลือดต้องแนะนำงดก่อนและต้องปรึกษาแพทย์ใกล้ตัวนะครับว่าต้องงดยาทั้งหมดกี่วันเพื่อเข้าสู่การรักษานะครับแต่นอกนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับก่อนและหลังผ่าตัดเนี่ยสามารถทานได้เหมือนปกติเลยครับจะมีข้อแนะนำนิดนึงสำหรับผู้ป่วยที่สูบบุหรี่อยู่นะครับต้องแนะนำว่าต้องงดอย่างน้อยสองสัปดาห์ก่อนการผ่าตัดเนื่องจากว่าถ้ายังสูบบุหรี่อยู่นะครับผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีอาการถุงลมอักเสบหรือว่ามีปอดอักเสบนะครับช่องทางเดินหายใจหลังจากการผ่าตัดได้ง่ายกว่าคนปกติฉะนั้นเราจะแนะนำสองสัปดาห์อีกกลุ่มโรคหนึ่งที่เราจะแนะนำให้งดนะครับก่อนการผ่าตัดอีกอย่างนึงคือผู้ป่วยที่เป็นหวัดถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นหวัดเนี่ยคุณผ่าตัดปอดไม่ได้เลยนะนะครับฉะนั้นผู้ป่วยที่จะเข้ารับการรักษาในการผ่าตัดปอดตอนระมัดระวังอย่าให้เป็นหวัดเลยเพราะว่าเวลาเราทำการผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องเข้าไปดมยาดมสลบนะครับผ่านทางหลอดลมซึ่งเวลาเราใส่ท่อช่วยหายใจไปเนี่ยอาจจะมีการนำเชื้อโรคเข้าไปสู่บริเวณปอดทำให้ผู้ป่วยเกิดปอดติดเชื้อขึ้นมาได้ฉะนั้นผู้ป่วยคนไหนที่จะรับการผ่าตัดระมัดระวังตัวเองนิดนึงนะครับแต่ว่าสามารถทานอาหารทุกอย่างได้ปกติเลยนะครับ